ตอนนี้น้องมินเนี่ยนกับพี่ทีเจ กำลังจะตื่นแล้วครับแต่ว่าพี่ทีเจยังไม่ตื่นเลย โอ้ไหนน้องมินเนี่ยนปลุกพี่ทีเจสิ
เชียร์เชียร์
โอ้ปลุกเบาๆปลุกเบาๆโอ้ย พี่ทีเจตื่นแล้วเราตื่นเสร็จแล้วเราจะไปไหนครับ ต่อไปเราจะไปล้างหน้าแปรงฟันใช่ไหม โอเค Morning หรือยัง morning ยัง อยากดูอยู่กระตังอยากดูอยู่ ไหนอ้าปากสิลูกอ้าปากสิท่านผู้ชมไม่เห็น เงยขึ้นดิลูกเงยหน้าขึ้น โห อันนี้น้องมินเนี่ยนก็จะแปรงทุกวันแบบนี้นะครับอ้าปากข้างบนนี่ลูกก็จะเหลือพี่ดีเจที่ยังไม่มาแปรงฟัน น้องมินเนี่ยนจะแปรงฟันก่อนพี่ดีเจแล้ว นะคะก็จะชอบแปรงฟันแบบนี้ ทุยก่อนทุยก่อน โอเคยิงฟันอีกรอบนึงโชว์ฟันขาวก่อนโชว์ฟันขาว นี่ เอาให้กระตังดูด้วยใช่ไหมลูก
อัง
แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน แปรงทุกวันฟันสะอาดดี โหชูสองนิ้วสิสู้ๆดิ โอ้โห เก่งมากเลย ต่อไปพี่ดีเจก็จะมาแปรงฟันด้วยกันครับน้องมินเนี่ยนบ้วนปากก่อน โอเคพี่ดีเจก็จะแปรงเหมือนกัน แต่ว่าทำไมมันไม่ชัดอ่ะเดี๋ยวกุ๊กกุ๊กปากก่อนกุ๊กกุ๊กปากก่อนนะครับ กุ๊กกุ๊กปากก่อน อีกรอบนึงครับอีกรอบนึงบ้วนปากก่อนตอนนี้พี่ดีเจก็กำลังแปรงฟันทุกๆเช้าพี่ดีเจก็จะแปรงฟันเอง เก่งที่สุดเลยยิงฟันนี่ฟันสวยเลย ยิงฟันนี้ มินยิงฟันสิ มันจะอาดสดใสแข็งแรงเหรอลูกไหนไหนไหนตรงปากเดี๋ยว ไหนโชว์พร้อมกันกับพี่ดีเจยิ้มหวานยิ้มหวานพร้อมกันหนึ่ง อุ้ยฟันขาวเลยแต่ล้างหน้ายังหลังจากเราแปรงฟันเสร็จแล้วเราต้องไปล้างหน้าใช่ไหมครับ ล้างหน้าเสร็จแล้วเราจะไปกินข้าวใช่ไหม
เป็นเก้า
โอเคต้องนั่งกินของใครของมันโอเคไหมครับ
ครับ
แต่เราไปดูกันวันนี้เราจะกินเมนูอะไรโอเคไหม
ครับ
โอเคบอกเพื่อนๆบ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกัน
ไป
หลังจากที่ล้างหน้าแปรงฟันแล้วน้องมินเนี่ยนก็จะมากินข้าวเองครับ วันนี้เป็นผัดผักหมูใส่ไข่ ใส่แครอทแล้วก็ผักครับผม เอาโชว์กินโชว์ครับ เก่งจังเลย นั่งเก้าอี้กินด้วยครับ ตักคำใหญ่ๆเลยกินมันอยู่โรงเรียนใช่ไหมครับ หน้าขาวเลย
ไม่จอยถ่ายรูปด้วย
นี่พี่ดีเจก็กำลังกินข้าวเองเหมือนกันครับ นี่ อันนี้ของพี่ดีเจเป็นข้าวผัดเหมือนอยู่โรงเรียนครับไหนพี่เจโชว์ดิ เว้ยแข่งกันเดี๋ยวไปของน้องมินเนี่ยนบ้าง <laughs> เดี๋ยวแม่จอยถ่ายสลับให้กันด้วย แต่แป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงขยับมานั่งใกล้ๆกันได้ไหม ขยับมานั่งใกล้ๆกันได้ไหม เออที่จะขยับมานั่งใกล้ๆกันกับน้องได้ไหม โอเค โอเคครับตอนนี้ อันนี้เลย พี่เจกินน้ำให้เหลือน้อยๆก่อนแล้วค่อยให้น้องกินลูก ต่อไปป้อนน้องหน่อยครับ โอเค พูดนะดำเลย โอ้ เห็นไหมช่วยเหลือน้องเก่งมากเลย
ฟ้าครับ
โอ้อาฟาอยู่กับคุณแม่ครับ โอเค ตักไม่ต้องคำใหญ่นะลูกนะเดี๋ยวคำใหญ่เดี๋ยวติดคอ เก่งจังเลยเห็นไหมเพื่อนๆก็ดูอยู่นี่เพื่อนๆทั้งกาย่า ชวนเพื่อนๆกินข้าวเยอะๆร่างกายจะได้แข็งแรง ใช่ ร่างกายของหนูแข็งแรงถ้าใครไม่กินข้าวเช้าจะแข็งแรงไหมลูก
ไม่นะครับ
ไม่แข็งแรงต้องกินข้าวเช้าทุกวันใช่ไหมลูก
มีของพี่จะหมดแล้ว
โอ้ ครับพี่ดีเจอ้ำ หนึ่งสองสามไหนอ้ำโชว์ท่านผู้ชมดิ โชว์ อ้ำดิอ้ำโชว์ท่านผู้ชมคำใหญ่ๆหนึ่งสองสาม โอ้เต็มปากเลยกินเสียงกินผักด้วยดูมินเนี่ยนด้วยโอ้โห อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องมินเนี่ยนด้วยเพราะว่าน้องมินเนี่ยนกับพี่ทีเจเนี่ยจะลงคลิปบ่อยๆนะครับตอนนี้กินข้าวอยู่ตอนเช้าส่วนตอนบ่ายพี่ทีเจจะไปไหนนะครับ ตอนบ่ายพี่เจจะไปไหน
ไป กินหมูกระทะที่ร้านบุฟเฟ่
เอ้า ไม่ไปเรียนเหรอไม่ไปเรียนว่ายน้ำเหรอ
ไม่เพราะเมื่อวานเรียนไปแล้ว
วันนี้ก็เรียนเหมือนเดิมเรียนเสร็จก็ค่อยไป มินเนี่ยนตักใส่ปากโชว์เพื่อนๆหน่อยหนึ่งสองจ้า โอ้เก่งมากงอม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 กินให้คุณครูดูเลย โอ้มีผักอร่อยอร่อยมากเลยครับ พี่เจคำใหญ่ โอ้อ้ำ
ไม่ทำไมไม่เคยเอากล้องเข้ามาใกล้ๆเกมมองตรงกล้องให้มันไกลเกมมันเลื่อนไปทางเนี้ย
ก็เจเจกำลังดูทีวี อร่อยมากเลยทั้งพี่ทั้งน้องเก่งไม่เจอกดไลค์ให้เลยครับเก่งมากเลยครับทั้งสองคนเลย นี่ต้องบอกท่านผู้ชมว่าอย่าลืมกดอะไรนะ
ไม่จะเอามาตรงนี้ใกล้ๆ
โอเคแป๊บหนึ่ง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 โอ้ตอนนี้มินเนี่ยนก็จะกินหมดแล้วพี่ทีเจฝากอะไรไหมคะฝากอะไรให้ท่านผู้ชมหน่อยอย่าลืมกดอะไรนะ
กดติดตาม
ช่องน้อง
พีเจ
กับน้องมินเนี่ยนครับอย่าลืมกดอะไรนะ
กับน้องมินเนี่ยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องดีเจกับน้องมินเนี่ยนะครับต่อไปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายรักทุกคนนะคะ
กดไลค์กดแชร์ กดเยี่ยมด้วยลูก อ๋อ โหกินใหญ่เลยโห โหกินคำใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยวดูไอ้อ้วนก่อนไอ้อ้วนกิน โห อร่อยไหมลูก <laughs> อิ๊วโอ
ป้า
้